นะฮะพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องสำคัญ
บูธแสดงรถยนต์จากค่ายโตโยต้าของบริษัทโตโยต้าเมืองเพชรและบริษัทโตโยต้าเพชรบุรีจำกัด จากบริษัทกัสโตโมติลิโนจำกัด
เกิดการขับเคลื่อนในภาคต่างๆ ทั้งระบบการเงินการลงทุนและการค้าขายอันจะส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจภาพรวมของจังหวัดเพชรบุรีเป็นอย่างดีต่อไป ผมจึงขอเปิดงานมหกรรมมอเตอร์โชว์พระนครคีรี สองพันยี่สิบสอง ณ บัดนี้ขอขอบคุณครับ
สอง สอง หนึ่ง และนี่ก็คือ และตอนนี้ท่านประธานของเรานะครับก็ได้เดินไปที่บูธต่างๆ
อยู่แล้ว
ใช่ค่ะนะคะปีนี้ก็เป็นปีที่ สามสิบห้าโอ้โห เอาละค่ะแล้วก็เปิดงาน
ด้วยสำหรับโซนแรกที่เราพาท่านประธานรวมไปถึงคณะผู้บริหารด้วยนะคะมาตรงนี้ก็จะเป็นโซนของเกม
ใช่ค่ะก็จะให้น้อง
แต่ว่าตอนนี้ลงแบบพัดโชยมาก
เป็นพิเศษเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้โควิดยังไม่ได้ไปไหนป้องกันความปลอดภัยต่างๆเราก็ปฏิบัติอย่าง
พิเศษมานำเสนอซึ่งตอนนี้เนี่ยลูกค้าหลายคนให้ความสนใจมากๆเลยกับ All New เอ็ม จี ห้า Beyond คันนี้ค่ะ
ถูกเบี้ยด้วย ถูกๆเลย
แวะเวียนมานะครับ
สวัสดีท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะที่แวะมาได้ตอนนี้เราก็จะมีเรื่องของการทำขนมด้วย
โอเค อยู่ที่บูธและอีซูซุรุ่งมันไตรวมสืบสานทำไมคุณถามต่อเลยคุณพี่ก็พร้อมนะฮะ
ทำไมนะคะหนูขออนุญาตค่ะคุณ
ถูกต้องครับผม
ฝากไว้ก็ดีนะคะโอ้ก็ตอบมา
ที่นี่คือ
มีปักหมุดไว้วัฒนาตอบมาค่ะที่คุณตอยคุณตอย
ของเราค่ะนะคะมี passion ดีๆมานำเสนอและมีรถสวยๆค่ะมานำเสนอทุกท่านเลยนะคะ